สวัสดีครับ ผมพัฒน์สารพัดสารเพครับ วันนี้ผมจะไปปั่นจักรยานนะครับ แต่พอดีเจอปัญหา จักรยานเรา <coughs> ไม่มีลมนะครับ เดี๋ยวเรามา ปั๊มลมยางกันก่อนนะครับ ปั๊มลมยางก็ไม่ยากนะครับ ก็เปิดฝาจุกลมนะครับ เอาปั๊มลมมานะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ยกขึ้น อ่า แค่นี้เราก็ปั๊มลมเข้าไปได้นะครับ ปั๊ม <laughs> นี่ถ้าเป็นอย่างนี้คือปล่อยมือแล้วลงอย่างนี้แสดงว่าปั๊มเรามีปัญหาแล้วนะครับ ปั๊มลมไม่เข้านะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาแก้ตัวปั๊มลมกันก่อนนะครับ อันดับแรก อันนี้เป็นปั๊ม ปั๊มลม อันนี้เป็นปั๊มลม B-Twin นะครับ รุ่น เอฟ แอล พี ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวเราจะลองซ่อมกันก็ครับ เราก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เป็นการหมุนออก แล้วเราก็ดึงขึ้นมานะครับ ดูว่า กระบอก กระบอกมันไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นอะไรที่ทำแบบง่ายๆมากนะครับ เท่าที่ดู เท่าที่ดู ถ้าวิเคราะห์ดูนะครับ ลมน่าจะเกิดจากตัว ตัวยางตัวนี้นะครับ โป่งออกมาให้มันแนบกับตัว ตัวกระบอกนะครับ เพื่ออัดลมลงไป แสดงว่าตัวยางตัวนี้น่าจะ น่าจะแฟบนะครับ เดี๋ยวเราแงะออกมาดูก่อนนะครับ นี่ มันมียางกลมๆอย่างนี้อยู่นะครับ งั้นเราก็ต้องหนุน ต้องหาอะไรหนุน หนุนยางให้มันโป่งออกมาเพื่อให้มันออกมาโตเท่ากับวงตัวกระบอกด้านในนะครับ เพื่อไม่ให้ลมรั่วออกมา เดี๋ยวผมก็จะหาหนังยางหนังสติ๊กนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาซ่อมให้ดู เราก็แค่ใส่รองไว้ด้านในก่อน อ่ะ เส้นเดียวไม่น่าจะพอนะครับเราก็ใส่อีกสักเส้นหนึ่ง ถ้ามันถ้ามันเป็นเส้นใหญ่เราก็พับสักรอบหน้าครับ ลองไว้ด้านใน นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัว ยางดำ ใส่ทับลงไปนะครับ อ่า ทีนี้ก็ดูเหมือนว่ายางดำมันจะโป่งออกมากว่าเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่กลับลงไปดู อ่ะมันจะฟิตแล้วครับ นะครับกดลงไป ให้สุดแล้วก็หมุนล็อก ตอนนี้เราก็ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับล็อกให้มันแน่น อ่ะ พอแน่นแล้วเดี๋ยวเรามาเทสกันว่า ลมมันจะออกหรือเปล่าวิธีการเทสก็ ตัวกระบอกสูบขึ้นนะครับ อย่างนี้ยกขึ้นแล้วมัน มันไหลลงช้าๆนะครับไม่ไหลลงเร็วเหมือนเมื่อกี้แสดงว่า ตัวตัวยางที่เราไปเพิ่มให้มันโตขึ้นมาเนี่ยครับ มันไม่รั่วแล้วมันมีลมดันอยู่ข้างล่างนะครับถ้าเรากดลงไปปุ๊บมันก็จะมีลมออกนะครับ ดึงขึ้นมาใหม่นะครับ เรามือกดกดตรงนี้ไว้นะครับเป็นการเช็คแล้วกด ถ้ามันหนักหนักมือกดลงยากแสดงว่ามีลมอยู่ด้านในแล้วนะครับ อ่าครับ ทีนี้เราก็มา ปั๊มลมกันต่อได้เลยนะครับเสียบ ก็ไปยก ยกคันยกสีฟ้านะครับล็อก อันนี้ลมเราอ่อนนะครับ เราลองปั๊มดู โอ้แข็งขึ้นแล้วนะครับ โอ้ นี่ก็ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องล้อหน้าเราก็ไม่ได้ใส่ลมเยอะมากนะครับ ไม่เหมือนล้อหลังล้อหลังน้ำหนักจะลงที่ล้อหลังเยอะก็จะเติมล้อหลังเยอะนะครับแต่ล้อหน้า ไม่ได้เติมเยอะนะครับถ้าเติมเยอะมากมันกระด้าง เวลาวิ่งไปมันก็กระเด้งกระดึงกระดึงนะ พอเสร็จแล้วเราก็ พับ ตัวล็อกลงมานะครับแล้วก็ดึงออก เสร็จแล้วก็อย่าลืมปิด จุกนะครับ ปิดฝานะครับหมุนเกลียวลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับเราก็พร้อมไปปั่นจักรยานออกกำลังกายกันแล้ว ครับ สุดท้ายก็ฝากติดตามกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ สารพัดสารเพด้วยนะครับ ขอบคุณครับ